ออกเดินทางกันต่อ วันนี้ก็จะไปกางเต็นท์ที่ อุทยานชาติไทรงาม ไปดูทุ่งดอกกระเจียว น่าจะบานแล้วก็บานแล้ว เพียบเลย ชาวแคมป์เพื่อนบ้านเพียบ <laughs> แต่เสียดายมาก เสียดายวิวระหว่างทางมาก วิวสวยวิวไอ้ เขาที่ข้ามมาระหว่าง ภาคกลางภาคอีสานอะ สวยมาก กล้อง GoPro แบตหมดพอดี เลยไม่ได้ถ่ายทางเข้ามาเลยเซ็งจัง เรียบร้อย ที่พักของเราคืนนี้ มุมนี้ใช้ได้เลยเนี่ย เท่ว่ะ โน่น สบายใจ จะว่าไปเมื่อกี้นี่ ลุงเต็นท์ข้างๆนี่ เอาอันนี้มาให้ด้วย คุณลุงเขาเอากล้วยมาให้ด้วย
คุณลุงใจดี
ใช่ คุณลุงใจดีมาก
ได้กล้วยฟรี
ขอบคุณครับที่ทำให้รอดไปได้ หนึ่งมื้อ
ทำหน้าหิวหิวเมื่อกี้
ไป โอเคครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่า หิวละ ได้หนูมาจากร้านค้าชุมชน ทางเข้าอุทยาน หมู่บ้านก่อนถึงอุทยาน โอ้ย เอื้อ หนัง การหมักแบบบ้านๆ ชื่อ ชาบูน้ำดำ กับต้นหอมญี่ปุ่น นี่เนื้อหมัก แล้วก็นี่ ต้นหอมยังเหลืออยู่ มีกล้วยที่ลุงก็ให้แล้วก็อะไรนะ นี่ แดงๆเนี่ย มากินกันครับ เช้าแล้วครับ บรรยากาศตอนเช้า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยๆ กี่องศา 21.9 เชิบ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำฝั่ง ซ้าย โอ้โห มาเจอดอกกระเจียวแล้ว ไม่ต้องไปทุ่งมันละ <laughs> จุดล้างจานอยู่ข้างห้องน้ำเลย ชึบ ต้มน้ำ เดี๋ยวกินข้าวเช้ากัน การที่เราได้กินกาแฟอย่าง แล้วมันต้องมานั่งปั่นกาแฟด้วยความลำบาก
เจ้าหน้าที่ ก็ไปไหนอ่ะ
ขึ้นไปไล่นักท่องเที่ยวลงมา <laughs> ข้างบนเจอแล้วครับ ลงมาแล้วครับ <laughs> มีเจ้าที่คอยนั่งเฝ้าอยู่ เมื่อกี้เราขี่เลยไปเกือบจะเข้าไปข้างในเจ้าที่ไล่
อ๋อจะแกล้งความแบบว่าความเป็นอ่ะ
เจ้าที่ลุกปุ๊บเราเลี้ยวปั๊บ สวัสดี
อันนี้
หอมเหรอ
5 โมงค่ะ
นู่นมาเฝ้าละ อยากกินอะไร ขนมปังน้ำตาลเหรอ ไม่ได้ หมากินไม่ได้
ท่านนะคะ
แต่เดี๋ยว
มีแต่หลังใหญ่ ใช่
ทั้งหมดแต่เนี่ย
7 ท่าน2,000ค่ะ9 ท่าน2,700ค่ะ ถ้าไกด์นำเที่ยวมีค่ะพี่มีเป็นรถบนรถรางนะคะพี่จะเป็นเด็กนักเรียนนักศึกษานะคะ
ดอกกระเจียว ครับ ดอกกระเจียว
มาชมน้ำเต้า ที่ทุ่งดอกกระเจียว จุดบริการนักท่องเที่ยว ซื้อบัตรตรงนี้ ค่ะ แล้วก็ ขึ้นรถรางตรงนี้
ไปด้วยขิงข่าและหญ้าหวายครับ ส่วนสัตว์นะครับก็จะเป็นสัตว์จำพวกเล็กครับ เช่นกระรอก สำหรับทางด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยวจะเป็นทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียว
ลานลงรถ ลงแล้วรถจะมาปล่อยตรงนี้แล้วก็เดินไป ดินแดนสามภาค อีสานกลางเหนือ โอ้ อ๋อนี่ กว่าจะเป็นผาสุดแผ่นดิน กิจกรรมยิง จากเอาไป อึ๊บ ยิงพันไม้เป็น พืชอะไรครับพี่ อ๋อไม้มะค่า อ๋อยิงกันตรงไหนก็ได้ละ
จุดไหนก็ได้เลยครับผมครับจุดแล้วเราส่งตรงนี้นะครับ
อ๋อครับ ไป กิจกรรมแห่งความทรงจำยิงเข้าหน้าตัวเอง เหยียบไหนดูสิ มาดูสิ หนังกระติก กับเม็ด พี่เขาบอกเม็ดมะค่า เขาพังเหย ผาสุดแผ่นดิน แต่คนเยอะมากเลยนะ มุมถ่ายรูปเลย นี่ จะได้มุมนี้ โอ้ สวยมาก เออ Stop โอ้ มีทางไปไหนเนี่ย มีสองทาง อันนั้นสบายไป ไม่ไปหรอก
โอ้โห ไม่เกรงใจกระโปรงเลย ไม่เกรงใจกระโปรงเลย
ทางดีๆมีให้ไปไม่ไป ไปทางลัด มุมถ่ายรูปเยอะมากเลย ระเบียงโอโซนผาสุดแผ่นดิน ยิงไป ถูท้องฟ้าอันไกลโพ้น จักไปไส จักอยู่มองไส เห็นเม็ดด้วยนะจริง อือ
โอ้อย่างสวย เอาอีก
ดูแมลงด้วย
มีลูกไหมไม่เห็นอะไรเลย
แสดงว่าข้างล่างนี่มีต้นมะค่าแน่เลยดูตรงนั้น
จะเอากระเป๋าไปคืนเจ้าหน้าที่
ไหนกระเป๋า
กระเป๋า
ไม่ใช่กระเป๋าสิอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า
เอากระเป๋าไปคืนเจ้าหน้าที่ หนังกระติก
พกอาวุธเข้าอุทยานนะเนี่ย
เออนั่นน่ะสิ
มันคืออาวุธนะ
เรา ไปเอามาจากตรงไหนเนี่ยตอนนี้ลืมแล้ว
เจ้าที่นู่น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 เต็นท์อยู่นู่น สำหรับนักเดินทาง ที่ชื่นชอบในการศึกษาธรรมชาติก็ เข้าไปเดินได้นะ แต่เดี๋ยวนี้จะไป เดินชมทุ่งดอกกระเจียวดีกว่า ไป
เป็นไงคะทางเดินง่ายค่ะอุตส่าห์ใส่กระโปรงมาเลย แล้วดูทางค่ะ ไม่เหมือนที่
ก็ตามชื่ออุทยานแหละป่า
ไม่เหมือนที่คิดเลย
หินงาม หินเยอะ
ดีนะไม่ใส่รองเท้าแตะมาเมื่อกี้
นี่รองเท้าแตะ นี่ ช้างดาวด้วยบอกเลย เอาเข้าไป นี่ระวังนะระหว่างทาง นี่
หรือว่าจริงๆเขาไม่ได้เดินมาขนาดนั้นเรามาผิดทางหรือเปล่า
เขาไม่ให้ขึ้นมาเอง นู่นเห็นแล้วเห็นทุ่งยังนู่น
ใช่เหรอ
นู่นทุ่ง โอ้ย วงเปิดแล้วนะ
เหมือนคนบ้าเหมือนกันนะ
เหนื่อย เอามา หรือแจกมาปล่อยป่าดีวะเนี่ย ปล่อยป่าคืนสู่ธรรมชาติ
เดินไปก่อนเลย เดินไปก่อนเลย
เมื่อกี้นี่ความคิดในใจนะ ได้ยินได้ไงวะ ถึงแล้วจ้า ทุ่งดอกกระเจียว อ๋อมีทางออกสองทาง ระยะทางประมาณ 1,000 เมตรก็โลนึงนั่นแหละ ไปดูกัน เริ่มเห็นสีชมพูแล้ว พูดไง ห้ามนะห้ามนะ มาก็ห้ามลง
อยากได้แบบนี้ค่ะ
ดูวิว บ้านอยู่ไกลๆโอ้โหนู่น เอาใหม่ โอ้โหนี่เป็นจุดถ่ายรูปนะครับ จุดวิวพอยต์ ถึงแล้ว ทุ่งดอกกระเจียว วัดป่าที่วัดอุทยานชาติหินงาม ไป
เราเห็นดอกกระเจียวแล้ว
ใช่
แต่เรายังไม่เห็น หินที่อยู่หน้าปกอุทยาน
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยถามเจ้าที่รอบนึงแล้วกัน ไป ประมาณสุดท้าย หิน ไอหินเดือย
รถไปแล้ว
หินเดือยที่อยู่ในอุทยานพาสปอร์ตอุทยานแต่ไปดูอ่ะมันอยู่ตรงไหนนี่ถึงแล้วทุ่งดอกกระเจียว จ้ะ โอเคจ้ะ อันนี้คือรถที่เราขึ้นมานะครับเป็นรถราง Mercedes-Benz ว้า ตัวเต้ นี่จุดพักคอยรอรถมีห้องน้ำมีของกิน คนเยอะจัง ถึงแล้วลานหินหนอ มาเดี๋ยวเราไปดูก่อน ลานหินหนอ ไป ลงไปดูสิมีอะไรมั่ง แวะทุกจุดมันแวะได้อะ ไป เรามาเดินชมหิน หาหินที่อยู่ในอุทยานพาสปอร์ตอุทยาน แช่แรม สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
คือตอนนี้เรากำลังตามล่าหาหินก้อนนี้ แต่ อยู่ไหนอะคะ ยังหาไม่เจอเลย นี่ ยังไม่เจอ
ก็ยังไม่เจอหินที่ต้องการเจออยู่ดี หรือลงผิดลานวะ <laughs>
หากท่านใดที่อยากจะเดิน
มาอีกลาน สรุปเมื่อกี้นี้น่าจะเป็นการเข้าใจผิด น่าจะลงผิดลาน นี่ถูกลานละ ลานหินงาม ขึ้นเนินอีกแล้ว สบายสบายไม่ใช่เรา น้องก็บอกว่าอีก150 เมตร เหลือ100 เมตรละ ไป นี่ ลานหินงาม กับระยะทาง100 เมตร กับเส้นทาง ที่ง่ายๆและสบายๆ มันก็ชันตลอดนะ100 เมตรเนี่ยไม่ใช่ใกล้ๆนะ มาถูกทาง ถ้ำหินมอง ถ้ำหินฟีฟ่าเวิลด์คัพ ลานมีกี่กิโลก็เดินมันให้หมดดิล่ะ ไม่ยาก มันต้องเจอสักอันละ ทำไมชื่อหินถ้ำมอง หินปราสาท
ไหนนั่นเหรอ
ทุกคน ให้ดูอะไรนะ มุม secret ครับ เห็นทุกมุมเลย หินที่เราตามหา ไหนช่วยดูหน่อย อยู่ตรงไหนอะ หินก้อนไหนอะ โอ้โห ไม่มีใกล้เคียงเลย อยู่ไหนวะหิน ไปหาต่อ ตรงนู้นเยอะมากเลย หินแม่ไก่ยักษ์ อ๋อทรงเหมือนแม่ไก่ หินแม่ไก่เฮ้ยเดี๋ยว มันมีหำหนึ่ง ชื่อแปลกเฮ้ย ซีเข็ดอีกหรือเปล่า ไหนไปดูดิ บ้าน่ะ มีอยู่จริง <laughs> คิดว่ามันน่าอยู่แถวนี้แหละ โอ้ เอ๊ะ ทางไหนก่อนดี
ดูทรายมันเป็นทรายทะเลนะเนี่ย ดูสิ
ขวาตายซ้ายถลบ
เธอ
ขวาดี
เชื่อเขา
ซ้ายดีขวาดีกว่า
ไปซ้าย
ทางนี้ <laughs> เมียบอกซ้ายปุ๊บไปทางนี้ปั๊บ
โอ้โหตัวเอง ค่ะแล้ว กระโปรงกระโปรงค่ะ
เธอไปขวาสิซ้ายก็ได้อุ้ย เฮ้ย นั่นวะ ฮึบ นู่นนะ ฮึบ มัน ขึ้นได้อีกขึ้นมาอีก อุ้ยเจอแล้วเธอ เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว อยู่นู่น
เราถ่ายภาพขึ้น
เห็นไหม นู่นไง เอา
บอกว่าทางสบายให้ใส่กระโปรงมาได้
<laughs>
ไงใส่กระโปรงไงล่ะ
อย่างน้อยก็ใส่รองเท้ามาถูกงานอยู่
ไหน
นู่น เจอแล้ว
ไหนเขายังไม่เห็นเลย
ทุกคนเดินไปไม่ถึงกันเลย เราจะเป็นคนที่ไปถึงกัน นู่นไง อะ ทางไหนอะไม่รู้อะ ทางที่ดีที่สุดคือทางตรงอะ <laughs> นิยามนักเดินทางทางที่ดีที่สุดคือทางตรง โอ้มีเสียงไก่ขันด้วยเว้ย มาครบจริง ต้องมาปีนหาเอาเอง โอ้โหถูทาง มันก็มีป้ายบอกนะแต่มันก็ เข้ามาลึกอยู่ ถึงแล้วจ้ะหินเรดาร์จ้ะ จ้าป่าหินงาม ถึงแล้วจ้า เป้าหมาย Mission Complete ถึงแล้วหินเรดาร์
กว่าจะเจอ
<laughs>
เหนื่อยเลย
ไงดิ
แล้วดูสภาพ โอ้โห ปีนขึ้นมาค่ะไม่ใช่ปัญหา
ทาดา อึ๊บอึ๊บ โอ้ หินฟีฟ่าเวิลด์ครับ ไปทางไหนเอ่ย ไปบอกไปทางนี้ได้ก็ไปทางนี้ เหงื่อชุ่มเลย แต่เราเห็นแล้วนะมุมสูงอะฟีฟ่าเวิลด์คัพอะ
เมื่อกี้มาทางไหนจำไม่ได้เลย
ทางนี้แหละ ซึ่งเขาเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไปไม่ถึงหินเรดาร์ เพราะมันมองไม่เห็น แต่เราไปถึงแล้ว
ป้ายบอกว่า100 เมตรคืออะไร100 เมตร
100 เมตรคือหินก้อนแรกไง ถ้าทางที่ดีก็ ควรจะใส่รองเท้าดีๆมานะ ผ้าใบก็ได้ แต่อย่างนี้ก็ลำบากอยู่ ด้านผู้ชำนาญด้านการเดินป่า หลงทุกป่าที่มีในประเทศไทย ไป จะพาไปดูหินฟีฟ่า แบบมุมไกลๆ เห็นยัง เห็นยังครับ นี่ เหมือนถ้วยบอลโลก กับวิวด้านหลังวิวทุ่งกังหันลม โอ้ สุดยอด
ซึ่งทางนู้นรู้สึกว่าจะอ้อมนะ ซึ่งทางนี้เดินลงแป๊บเดียว
ก็ เข้าบ้าน
รองเท้าเดินป่า
สะดุดล้มทีเดียว ใส่ยากซะด้วยกู
โอ้ ทนทานจริงๆเลย ไม่ได้ยากใช่ไหมคะ
ไม่ยาก ขอบใจมากเพื่อน ขอให้กำลังใจ
ไปกันต่อ
<laughs> เรียบร้อย มันต้องมีเล็กๆน้อยๆ
มาง่ายนะที่เนี่ยมาแบบว่าสบายๆเพราะว่าดูจากการแต่งตัวคือมาเดินง่าย เหมือนโดนหลอกมา
ไม่ ก็ถือว่าง่ายนะถ้าเทียบกับ ธรรมชาติการเข้าถึงอย่างนี้
แล้วดูมีใครใส่กระโปรงสักคนไหมไม่มี คนเดียวเลย
รอบข้างไม่มีใครกางเต็นท์แล้วเราอยู่เต็นท์เดียวละ เออ เต็นท์เราเอง
ขอให้นักเรียนทุกท่านตรวจสอบสัมภาระและทรัพย์สินที่มีค่าก่อนจะลงจากรถด้วยนะคะ
มีซุ้มร้านอาหารด้วย เต็มไปหมดเลย ขนมครกชาววังกะทิสด มีหลายไส้เลย ลุงกำลังทำ
ขนมครกขนมครก
ขนมครกชาววัง ชิมดูสิ เป็นไง ร้อนนะ
อืม เหมือนขนมครก อืม เนี่ย
อืม
ดอกกระเจียว
อืม
เอาไปทำทานเหรอคะหรือว่าเอาไปแต่ง
เทียนทอ โล70 บาท
ต้องดูยังไงคะ
ไอศครีมดอกกระเจียว ชัยภูมิ ไอศครีมดอกกระเจียว อยู่ร้านนี้ ไปลองชิมดูสิ
ไหลแล้ว
ทำหน้างง ทำหน้างง
บอกไม่ถูกเลย
ไอติมดอกกระเจียว
เหมือนสะดุดล้มเข้าไปในกอหญ้าแล้ว
งงดิ ไปข้ามมารถ นี่แวะซื้อมื้อเที่ยง อันนี้ ตำป่าดอกกระเจียว ก็ไม่เคยกินเหมือนกันดอกกระเจียวนี่ก็ครั้งแรก กับ ข้าวเหนียวไก่ย่างหนึ่งตัว มา เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงกัน
ดูบริเวณรอบ
เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะ บรรยากาศเมื่อคืนที่แบบ ผู้คนหนาแน่นณตอนนี้ เป็นดำนั้นเป็นใหม่นะมาใหม่ ดูซิ เพื่อนที่นอนด้วยกันไปกันหมดแล้ว เดี๋ยวเราเต็นท์เดียว ตอนนี้ก็ เก็บเต็นท์เก็บอะไรขึ้นรถละ เหลือเล็กๆน้อยๆตามพื้น แล้วก็ทาร์ปข้างบน แป๊บเดียวก็เสร็จ ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3กว่าละ นอนมา2 คืน เดินทางกลับ ฝาก ติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ EP หน้าจะไปไหนก็ คอยติดตามรับชม ไปพร้อมกับพวกเรานะครับ ไปเพื่อเล่า หาเรื่องเล่าเรื่องประสบการณ์ ไว้เล่าในยามแก่ บ๊ายบาย